เจ้าสวัสดีเจ้านักศึกษาทุกท่านนะเจ้า วันนี้เนาะเป็นการพบกลุ่มในเรื่องของ ศาสนาและหน้าที่พลเมือง วิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง วันนี้นะเจ้าจะในเรียนในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยและประเทศต่างๆในโลกนะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเนาะวันนี้ มี รางวัลให้ เดี๋ยวให้มาเล่นเกมทายปัญหากันก่อน มีทั้งหมด 20 คำถาม ถ้าใครได้ใครตอบได้ยกมือตอบ ถ้าตอบถูกจะได้ของรางวัล จะถามว่าวัฒนธรรมประเพณี เป็นของประเทศอะไร ข้อหนึ่ง
ยกมือยัง
ถ้าตอบได้ก็ยกมือเลยเจ้า
ประเทศลาว
อ้าวประเทศลาวถูกต้อง ก็จะเป็นภาษาประชากรในประเทศต่างๆ ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางและภาคตะวันออกของทวีป กลุ่มภาษาเฮาซา เป็นกลุ่มภาษาทางการค้าของประชากรทางภาคตะวันตกของทวีป คือ ที่เราอยู่กันเนี่ย เรารู้แค่ว่ามีภาษา จีน ภาษา อังกฤษ ภาษา มีภาษาเกาหลีเนาะภาษาไทย แต่จริงถ้าเราได้ไปศึกษาจริงๆแล้วมันมีหลากหลายภาษาเนาะภาษามันจะมีเยอะมากในโลกนี้นะคะ แต่เป็นภาษาที่เขาเอามาใช้เป็นภาษาทางการไว้ติดต่อสื่อสารก็คือภาษาอังกฤษ เพราะเป็นภาษาที่ง่ายที่สุดเปิดวิจัยมาแล้วเปิดรวมกันมาแล้วเป็นภาษาที่ง่ายที่สุด แต่เราก็จะ
เต็ม
บ้านเรือนนี่จะบอกแตกต่างกันมาเนาะสมัยก่อนแต่ ต้นนี้ใต้สูง เพราะอย่างเราต้องใต้สูง เพื่อพฤติกรรมควบคุมความประพฤติของมนุษย์ด้วยกันนะเจ้าเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการอยู่ด้วยกันเพื่อให้ สมัครสมานสามัคคีกัน เดี๋ยวจะแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นสามกลุ่มได้ เรื่องที่หนึ่ง จดก่อนนะเจ้า
วัฒนธรรมประเพณีต่างประเทศ
ที่สอง
กลุ่มที่สองวัฒนธรรมประเพณีของประเทศต่างๆ ในอาเซียนยกเว้นประเทศไทย กลุ่มที่สามวัฒนธรรมประเพณีของไทยที่นำมาจาก ประเทศต่างๆ มีวัฒนธรรมอะไรบ้าง ให้เขียนไปในรูปแบบของ mind map.
กลุ่มหนึ่งนะเจ้า ได้หัวข้อ
บังหน้ากล้องหันหน้ากัน
วัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณีของ
นะกระดาษบังหน้ากล้องหันหน้ากัน
ประเทศไทยสี่ภาคของภาคเหนือได้แก่ ทานขันข้าว สลากพัด ยี่เป็ง สืบชะตา ดำหัว และอุ้มพระดำน้ำ ของเจ้า
วัฒนธรรมประเพณีของไทยที่นำมาจากต่างประเทศต่างๆครับ ก็เหมือนตอนนี้ทองหยอดฝอยทองเชื้อสายมาจากญี่ปุ่นกับโปรตุเกสครับ การแสดงโขนมาจากประเทศอินเดีย
ประเทศหนึ่งบรูไนประเทศเทศกาลฮารี ไลดีอันเดี๋ยวนี้ไลดีอัน ไลอาดี
ไลออดิ
ออนดีฟิตติ้งเดือนแห่งการถือศีลเจ้าประเทศที่หนึ่ง
ออดิเดอร์ โอ้ความหมาย
ประเทศที่สองอินโดนีเซียเทศกาล วายังกูติด การแสดง วายังกูติด
น้องผมเหมือนเดิม
เนาะ ในกลุ่ม แต่ละกลุ่มได้นำเสนอมา วัฒนธรรมประเพณีก็คือสิ่งที่สืบทอดเนาะสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเนาะสืบทอดมาจาก ซึ่งบรรพบุรุษเนี่ยเขาทำสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นการ เปิดบอกว่าอย่างอนุรักษ์เพื่อให้จะให้เป็นหีดเป็นห้อยเนาะตามเป็นแบบให้ลูกหลานได้เดินตามรอยของบรรพบุรุษไปนะคะให้ทำรายงานที่1นะคะให้เสร็จภายในชั่วโมงการเรียนเนาะ ตอบคำถาม
ไม่เขียนมาได้นี่
คนล่ะ
แจก
ตามมัน มือกำมาได้กำมากลางได้
เดี๋ยวให้นักศึกษานะคะทำใบงานที่1เฉพาะใบงานที่1นะคะใบงานที่2และใบงานที่3ให้ไปทำที่บ้านเนาะแล้วก็มาส่งในสัปดาห์ต่อไปนะคะก็ให้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ เรื่องที่3ใบงานที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคมไทยและ วัฒนธรรมจากต่างชาติที่พึงประสงค์ที่พึงประสงค์คืออะไรคะ คำว่าที่พึงประสงค์
พึงประสงค์ที่พอ
ก็คือที่ควรจะเอามาใช้ <laughs> นะคะเป็นของต่างชาติ เดี๋ยวให้เวลา5 นาทีในการทำใบงาน ใบงานที่1ข้อ1จงอธิบายความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมและประเพณีก็เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมา แสดงถึงความเจริญงอกงามและเอกลักษณ์ของชาติที่ทุกคนควรร่วมกันอนุรักษ์และสืบทอดให้คงอยู่สืบไป แล้วก็ความสำคัญของวัฒนธรรมและประเพณีก็คือสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในสังคม สร้างเอกลักษณ์ให้แก่สังคม สร้างความรักความผูกพันให้กับคนในครอบครัว เป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคมมนุษย์เนาะ ข้อ 2 ก็จะอธิบายเหตุผลว่าทำไมวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละประเทศ และแต่ละภูมิภาคถึงได้แตกต่างกัน ก็เนื่องมาจากว่าแต่ละภูมิภาคหรือว่าแต่ละประเทศมีการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ทั้งทางด้านอาชีพ ภูมิศาสตร์ อากาศ สภาพความเป็นอยู่ ความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มันก็เลยทำให้วัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน ข้อ 3 วัฒนธรรมสากลกับวัฒนธรรมไทย แตกต่างกันยังไง วัฒนธรรมไทย ก็สามารถแบ่งออกได้ดังนี้เนาะ วัฒนธรรมไทยให้ความสำคัญกับจิตใจเป็นสำคัญ แต่วัฒนธรรมสากลให้ความสำคัญกับการสะสมทางด้านวัตถุหรือความร่ำรวยเป็นสำคัญ โดยไม่สนใจว่าจะสามารถหาทรัพย์มาได้แค่โดยวิธีไหน หากบุคคลนั้นมีทรัพย์สินมากก็จะเป็นที่ยอมรับของสังคม ตอนนี้เฮาอยู่ในสังคมของวัฒนธรรมสากลเนาะ เนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ในวัฒนธรรมของสากลนะ สมัยก่อนเฮาอยู่ในวัฒนธรรมของไทยอยู่นะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แต่บ่าเดี่ยวนี้รู้สึกว่าใผมีตังค์ผู้นั้นเนาะ มีตังค์ใดจะได้มาหัว วัฒนธรรมไทยส่วนใหญ่เป็นวัฒนธรรมของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จะอยู่อาศัยในเขตชนบท มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันในหมู่เครือญาติ ทำให้มีการพึ่งพาอาศัยกันเป็นส่วนใหญ่ แต่วัฒนธรรมสากลจะเป็นแบบวัฒนธรรมของผู้ประกอบอาชีพทางด้านอุตสาหกรรม มีที่อยู่อาศัยในเขตเมือง จึงไม่มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างอยู่ อติความเฉลี่ยค่ะ อันนี้ก็ช่วงสุดท้ายของคาบเรียนแล้วนะคะ เราได้ความรู้วันนี้อะไรบ้างคะ ในเรื่องของ
วัฒนธรรมและ
ประเพณีและวัฒนธรรม
ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปค้นคว้าหาความรู้ได้อีกจากในของอินเทอร์เน็ต Google เนาะคะ ทั้งถ้าเป็นคลิปวิดีโอก็ใน YouTube นะคะ สามารถไปหาดูได้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ส่งใบงานที่ 1 ให้ครูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ในหัวข้อของเรื่องการอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมการและประเพณีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคมไทยและวัฒนธรรมจากต่างชาตินะคะ เสร็จแล้วให้ทำใบงานที่ 2 และใบงานที่ 3 นะคะ เอาส่งอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมให้ครูไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค
ให้ส่งครูเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวใบงานที่ 1 ให้ส่งเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากๆ นะคะ ที่มาเรียนกัน อาทิตย์หน้าหวังว่าคงจะพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกนะคะ ค่ะ วันนี้ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ